ฮัลโหล สวัสดีครับสำหรับไปครับอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Single Player เนี่ย เออเขียด New World แม่งนะ เขียด New World กูไม่รู้เครื่องกูจะเจ๊งไหมกูอัดคลิปแล้วก็เล่นเกม Minecraft ไปด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรหดมากเลย <laughs> Cheat Mode นั้นเหรอ ปิดไปนะ ห้ามเปิดเด็ดขาดเลยนะครับ Game Rule อืม cheat mode เปิดไว้หน่อยก็ได้มั้งไม่น่าจะเสียหายอะไร เพราะว่าปกติกูก็ไม่รู้อยู่แล้วว่ามันเสกของตรงไหนยังไงนะครับคุณผู้ชม โอเค <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นกูปรับ full screen เอฟ สิบเอ็ด แบบ โอเค ปรับเป็น full screen แล้ว คือมันจะแบบแปลกๆหน่อยเออ แล้วมันมีตัวชี้ frame rate อยู่ข้างบนด้วยนะครับคุณก็สามารถดู frame rate ได้ทางด้านบนเลยนะครับ ตรง frame rate ตรงเนี้ย เออคุณผู้ชมก็สามารถดูได้เลยเนอะ ว้าว มาในเกมแล้วนะ โคตร lag เลยคุณผู้ชมอัดคลิปไปเล่นไปเนี่ย lag มาก แต่พอดูในวิดีโออาจจะไม่ lag หรอก แต่กูรู้สึกแบบรู้สึกอะยังไงอะ lag อยู่ตลอดเวลานะโอ้ช่วงนี้ติดเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ตบแรกก็เอาไม้มาให้หมดแล้วก็ทำโต๊ะ crafting table เลยนะ ตรงนั้นมีวัวอยู่นะคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวทำเป็นแบบ stick ก่อน ทำ stick ก่อน โอเค ก็ตึบๆ แล้วก็เอานี่มาตึบ ตึบตึบตึบ แอกไม้ ขุดอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมคอมกูไม่รู้ว่ามันจะรับการอัดคลิปแบบอย่างนี้ได้ไหมนะ โอเค โอเค ได้มาได้หินมาหกก้อนเจ็ดก้อน โอเค แค่นี้ก็พอละ ก็ทำเป็น เอ่อ ขวานหิน ขวาน pickaxe หิน ทำเป็น stick อีก ปึ๊บ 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 ขวานหินมา แอกหินก่อน โอเค โอเค ซึ่งเสียงเกมผมไม่รู้ว่ามันดังหรือเปล่านะ เพราะว่ากูลืมปรับเสียงเกมนะครับคุณนะ <laughs> โอ้ what the fuck ขอโทษด้วย เมื่อกี้หลุด โอ้ กูนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ ขุดตัดไม้ต่อนะ ไปหาดูก่อนว่ามันมีหมู่บ้านอะไรแถวๆนี้หรือเปล่านะ ต่อไปถึงอีก เอ้ย ทำไมมันช่างสูงจริงๆเลย ตรงนั้นมีอะไร มีบ่อลาวา ตรงนี้มีดอกไม้ แล้วตรงนั้น เอ๊ะ ตรงนั้นมีวัว เฮ้ย ตรงนั้นมีวัวคุณผู้ชม ไปฆ่าวัวกันดีกว่า ฆ่าวัวไว้กินตอนเย็น เออ one shot one shot shot เออ เออ หนีทำไม หนีทำไม ทำไม ทำไมไม่ drop อ่ะ อ๋อ drop เออ เออ โอเค พอเราได้ของมาแล้วก็เดี๋ยวไปขุดอีกรอบนึงแล้วทำ furnace กันเลยดีกว่า furnace เข้ากับเตาเผานะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอเค ตรงนี้ก็ขุดลงไป เอาลงไปก่อน ตรงนี้ขุดเป็น โอเค ตรงนี้ก็ วัตถุฝัก แล้วผมจะทุบตรงนี้ทำไมวะ ผมจะทุบตรงนี้ทำไม นะ โอ้โห ทำ furnace เลยดีกว่า โอเค รอได้ furnace มา ได้เวลาย่างของกันแล้วจ้า ต้องเอาอะไรนะ มันเรียกว่า เอาไม้ดิบมา ไม้ดิบ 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 ไม้ดิบมาเผา เอาไม้ดิบไว้ข้างล่าง แล้วก็อันนี้ไว้ข้างบนใช่ไหม หรือว่าเอาตรงนี้ไว้ข้างล่าง แล้วตรงนี้ไว้ข้างบน เออ อย่างนี้แหละ เตาเผานะ เป็นเตาเผาที่มันไม่มีอะไรเลย ทั้งๆที่กูก็อยากจะลง shader ด้วยเหมือนกัน แต่ลงไม่ได้ อืม โอเค อ่า ได้ charcoal แล้ว ขอเอานี้มา เอา charcoal ปิ้งเจ้านี่ เดี๋ยวผมไปดูลาวาตรงนู้น เอ้ย ไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง ได้ achievement เฉย ตรงนั้นมีไฟด้วย เว้ย ไฟไหม้ทุ่ง ไฟไหม้ทุ่ง ไฟไหม้ทุ่งแล้ว ดับไฟก่อน ดับไฟ อุ้ย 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 โอ้โห ตรงนี้บ่อลาวา นะ เดี๋ยว เสียงอะไรวะ คุณผู้ชม เดี๋ยว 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 คุณผู้ชมแป๊บนึง เสียงอะไรวะเนี่ยไอ้สัส เดี๋ยว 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 โทรมาอะไรตอนนี้ว่ากูบอกว่าไม่ให้โทรมายังจะโทรมาคุณผู้ชม ชอบมากเลย โอ้ย คือแบบกูเกลียดแบบ คือแบบผมไม่ชอบเลยอะเพื่อนโทรมาตอนอัดคลิปเนี่ย คือแบบเซ็งอะเออ โอเค โอเค อุ้ยแหลกแหลก ได้เนื้อย่างมากินแล้ว ได้สเต็กกินแล้วจ้าวันนี้ไปหาแกะก่อน หวังว่าแถวๆนี้จะมีแกะให้ฆ่านะ แต่วัว งั้นเอาวัวไปกินเป็นอาหารละกัน ถ้าเจอเหล็ก เดี๋ยวเอาเหล็กมาเฉาะไก่ก่อน เฉาะไก่กิน เฉาะไก่กิน กิน เออ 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 อีกตัวนึง อีกตัวนึง โอ๊ย ไอ้สัส เอ้ย โอ้ย ไก่ ไก่เบ้ย เดี๋ยวผมเปิดเพลงหน่อยแล้วกัน เพราะว่า เออเกม เอ๊ะ ในแบบ อะไรนะ พูดง่าย คือแบบ ในคลิปผมมันไม่มีเพลงไง ก็ใช้เพลงไอ้จากไอ้ Minecraft นี่แหละ ชื่อ Minecraft Minecraft ขวานตีวัว ขวานตีวัว วัว วะ ขวานตีวัว เอาเนื้อมา เดี๋ยวจะทำชุดเกราะหนังละ แต่ก็ไม่อยากทำหรอก เพราะว่ามันแบบ เสียเวลา ไปหาชุดเกราะเหล็กมาใส่ดีกว่านะ โอ้ย เอ้ย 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 เฮ้ย เจอแกะแล้วคุณผู้ชม เจอแกะแล้ว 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 แกะ แกะมา ได้เนื้อแกะ เนื้อแกะมา แกะ โอเค คุณผู้ชม อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง <laughs> เหมือนว่าผมแบบไปเก็บกดไอ้พวกนี้มานะ เออ ผมได้พวกนี้มาแล้ว คราวนี้แหละ คืนแรกไปด้วยสวยนะ เดี๋ยวคืนที่สองไปขุดพวกมงพวกเหมืองอะไรประมาณนั้น โอเค ทำเตียงนอน เย้ ผู้ชมผมได้เตียงนอนมาแล้วนะ นี่ เตียงนอนไว้ตรงนี้ละกัน เผื่อตอนกลางคืนจะได้มานอน วันนี้แบบ อื้อหือ โคตรอีพิกอะ คือแบบ เผาอะไรได้อย่างรวดเร็วทันใจ ชอบมาก ไม่มีไม้ เอาไม้ขาวมาแทนละกัน มาเผากัน เอ้า โอ้โห ใจร้ายอะ คนสร้าง คนสร้างใจร้าย คนสร้างโคตรใจร้ายเลย คุณผู้ชม มันต้องใช้ชนิดเดียวกันงั้นเหรอ อ่ะ ได้ อ่า เดี๋ยวจะได้ชาคูแล้วก็มาเผาอาหารอีกนะ Charcoal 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 โอเคได้ charcoal มาแล้วเอาเนื้อนี้ไปเผา เนื้อวัวสเต็กเนื้อสต๊อกสเต็ก แต่ผมไปหาเหล็กติดแถวๆนี้ดีกว่านะ ว่าผมจะเอาไปทำเป็นถังน้ำแล้วก็ทำไปตักลาวาแล้วก็ทำเป็นเชื้อเพลิง อืม เหมือนว่าผมยังไม่มีท็อตเลยแฮะ ไม่เป็นไรช่างมัน ตอนคืนมืดก็นอนนะ เย่ ได้สเต็กมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเนอะ ก็ เดี๋ยว part หน้ามาต่อนะครับคุณผู้ชม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> Sticky key มาได้ไงเนี่ย sticky key มานะ โอเค โอเค แค่แค่นี้นะคุณผู้ชม บ๊ายบาย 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 แล้วกูต้องอัด หยุดอัดตรงไหนวะ